สวัสดีค่ะ พบกันทางช่องพลายโดมแอนพังแม่
หาลูกฮะ
อ๋อ
เงินนะคะ เรามาอัปเดตน้องมีบุญนะคะ วันนี้มี
เวลาลูกเข้าอ่ะต้องให้รางวัลอ่ะ
ทางสหพันธ์ช้างนะค
ครับ
พอลูก
ะ
ให้กินให้กินกล้วยก่อน
เข้าปุ๊บ
มาช่วย
แล้วรางวัลตอบแทนเนี่ย
อ่า
ให้เขาดีใจ
ดูนมของแม่โมนะคะ
ไหมน้องน้องดู
ว่ามีน้ำนมเยอะไหม
พ่ออาหารด้วย
แล้วก็มาบอกวิธีเพิ่มน้ำนมนะคะวิธีประคบนมนะคะ
ได้ลูก เออปลอดภัยเอ
แล้วก็วิธี
อ
เอ่อ ทำยังไงให้น้ำนมมีให้แม่โมมีน้ำนมเยอะนะคะ
ดีมากดีดี เหมือนเลี้ยงเด็กสองคนอ่ะ
ขอบคุณทางสหพันธ์ด้วยนะคะ
คนหนึ่งอายุหนึ่งเดือนครึ่งคนหนึ่งอายุสิบขวบ
ที่ช่วยมาดูแลน้องนะคะ
แล้วก็ต้องแสดงบทบาทของความเป็นแม่
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ต้องน่าน่าเห็นใจ เอาโม
เฮ้ย ไม่ไม่ปล่อยแล้ว
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่กำลังประคบนมให้นะคะ
เฮ้ย
บอกวิธีประคบนมนะคะว่า
เฮ้ย
ประคบแบบไหนนะคะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอาเอา เอาดิ เอาเอา
เฮ้ย
เอาเออ เออจับไว้เออ
อ๋อ
เอาเอา
ส่วนน้องมีบุญก็นอนอยู่ทางนู้นกับคุณตานะคะ
อ๋อ
ก็นมเยอะนะ
น้องมีบุญนอนหลับแล้วนะคะ
พูดพูด
คู่มัน
แล้วเรา ไม่ไม่
อ๋ออะไรฮะอ๋อเออ
แล้วน้องลองอีกวิธีนึงก็คือ
เฮ้ย
เราเหมือนจะแกล้งเขานิดๆแต่คือ เราบิ้วเรื่องเซ็กอย่างเยอะเนี่ยคือ
อ๋อ
เซ็กคือ
ไปมาแล้วเนี่ย
ให้เขา
ฮะ
เออ
แน่นอนแหละ
กดนมจนกระทั่งเขาส่งเสียงร้อง
ไปไหนละ ไม่ใช่แน่นอนละ
คือเหมือนกับ แล้วเราค่อยเฉลยโดยการพาลูกไปกินนมแล้วเขาจะเรียนรู้ว่า
คือ อ๋อ
สิ่งที่ทำให้เขาสบายตัวแล้วก็สบายเต้านมคืออะไรแล้วนมลูกเป็น
มันเป็นไงฮะ
สิ่งที่มีคุณค่าทางชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เอา ขึ้น
มันก็กรอบกรอบเขา
อ๋อ
คือ การให้ลูกกินนมเท่ากับเป็นการให้รางวัลแม่ คือเราจะล่อให้เขาเต้านมเป่งที่สุด
เลยเราไป ไปเลย
จนกระทั่งเขารู้สึกอึดอัดแล้วไม่สบายตัวพอไม่สบายตัวปุ๊บ ลูกอ่ะจะมาทำให้เขาผ่อนคลายแล้ววันนั้นอ่ะคือถ้าสำทำสำเร็จถึงขั้นนั้นนะเขาคลาง อืมแล้วหนูเอาน้องน้องกินได้มันเหมือนกับการ สร้างความรักให้เขาได้แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นหมดทุกทุกเรื่องเลย
จะซื้อบอกโทรศัพท์ใหม่แล้ว
แล้วเราสมมติว่าเราไอ้เขาจะมากระลุกใช่ไหมเราตั้งนวดรอเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ไอ้นวดไอ้ประกบน้ำร้อนใช่ไหม
แต่นวดเนี่ยพวกนี้นวดบ่อยนะไม่ใช่ว่าหนึ่ง
รอ ครับ
หนึ่งครั้งเช้าหนึ่งครั้งบ่ายหนึ่งครั้งคือเราทำเกือบทุกชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยนะ จนกระทั่งเต้านมมันแบบ มันมันจะมีเต่งเต่งตรงเนี้ยยกขา
ฮะ
ยกขา
เออ เออ เออ
ยกขา
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเราเราต้องการให้มันเต่งที่กระเปาะเนี่ย
ครับ เป็นเหมือนน้ำเต้าใช่ไหม
เต่งที่กระเปาะอ่าเป็นเหมือนน้ำเต้าอีกชั้นหนึ่งมันมีชั้นนี้นะ
โอ้ย
แล้วมีชั้นสอง
โอ้ย
แล้วก็เราเคลียร์เรื่องหัวนม เราเคลียร์เรื่องหัวนมอย่าให้มีรูตัน แล้วก็
เออ
เช็คดูเนี้ย
เนี่ยพุ่งนะ
พุ่งคือพุ่งพุ่งเข้า
บีบไงดู
อย่างเงี้ย
ครับ ต้องนวดบ่อย
แล้วเดี๋ยวร่างกายเขาผลิตขึ้นมาเอง
ครับ
เสร็จแล้ว
ต้องทำบ่อย
เกมเกมนี้มันก็จะตกเป็นของเราคือเราต้องเป็นคนเอาชนะแม่โมให้ได้ด้วยด้วยด้วยลูกด้วยทริคของเราอ่ะคือแต่เราจะช่วยเขานะ แล้วคิดเสมอว่าเวลาเราทำอ่ะมันไม่ได้ว่าช่วย น้องพลาย หนึ่งตัวแต่เราพูดถึงเราจะช่วยลูกตัวที่สองตัวที่สามของเขาไปในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้น ต้องทำให้สำเร็จที่ท้องเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวท้องหน้าเราต้องมาเหนื่อยกันอีก
สองหน้าผมผมมีวิธีเลยผมว่าผมจะไปปล่อยกับตัวตัวเล็กๆก่อนให้มันชอบตัวเล็กๆเล็กๆแล้วค่อยผสมพันธุ์ดีกว่า
ก็เดี๋ยวถึงถ้าทำสำเร็จมันก็มันก็คุ้นกับลูกมันเอง
ให้เด็ก ก็ให้ให้ให้เขาให้เขาชอบตัวเด็กๆเวลาเวลาไปผูกก็จะเล็กตัวเล็กก่อนให้มันเล่นกับตัวเล็กไปเรื่อยๆชอบมั่นใจว่าชอบตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ก็ชอบเออไปให้ปล่อยแต่ตัวผู้นะ
อืม
อยู่กับฝูงผู้เลยทีนี้ เพราะตัวนี้เขาไม่ค่อยเห็นตัวตัวช้างเด็กไม่ค่อยมี
แล้วตอนตื่นเช้ามาปุ๊บตื่นมาปุ๊บเนี่ยน้อง พลายจะได้กินแม่ก่อนหรือว่านมโชงก่อน
นมแม่
กินได้ไหมครับ
เออเอานมแม่เป็นอันดับแรกเด้อ
ใช่
เอากินตอนหิวอะ
ดูเรากะกะเวลามาตื่นประมาณนี้เราก็นวดรอเลยครับใช่ไหม
นวดรอเลย
ร้อนครับ
หนึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงก่อนน่ะ แล้วคิดซะว่าวันใดวันหนึ่งอะ เราเห็นแม่ได้ยินเสียงเขาแม่เขาคลางเมื่อไหร่คือแล้วก็บีบนมตัวเองอะคือแบบไม่ไหวละอะไรเงี้ยเราเกือบจะชนะแล้วนะ
ซออย่าซอ
โอเค ได้ได้ ทำได้สบาย เออ สวยเห็นป่ะ
ไปก้อนนี้
เดี๋ยวพี่ต้องไปคุยงานประชุมก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรึกษาหารือ
ไปก้อนนี้
ไอ้ก้อนนะกินนะ
ครับฮัลโหล
ไปก้อนก้อนกี่นะก้อนไหน
เออ
มาดูดูนี่
จะเริ่มแล้วใช่ไหม
ก็หนูขาว
เป็นเฮีย
คุณตาก็น้องนอนกับน้องมีบุญนะคะ
โอเค ครับครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุย กัน พี่สวัสดี
อยู่ข้างนอก ยังยังอะไรอยู่เสวนาอยู่
แจ็คแจ็คถ่ายเดี๋ยวเรา
ล้างมือล้างมือน้ำกันนะน้ำเปล่า
แม็กก็ได้ ถ่ายถ่ายรูปกับครอบครัวนิดนึงได้ไหม
มาเห็นช้างช้างเล็กอยู่นั่นนะครับ
แม่ครับแม่ขอขอถ่ายรูปกับแม่หน่อย
น่ารักปะแม่
น้องด้วยลูก ไอหรือว่าถ่ายด้วยแม็กคนเดียวแล้วให้แจ็คเข้ามากันสวัสดี
แม่กวง
สวัสดี มานี่หน่อยดิ
อย่างแมทม่วง เนี่ยเอา เอวอ่ะ กัดเบาหวานหนึ่งก็ติดโควิด
ถ่ายถ่ายแบบนี้ได้ไหมแม่
ไปไปไปได้
เอา
อาจจะได้ว่าผม
อย่าเล่น
แต่ถ่ายถ่ายโอเคถ่าย
ฮะ
เอาโมเฮา
รูป
ถ่ายแบบไหน
มาถ่ายเขียว
เอาพี่สวัสดี
วิดีโอ ปิดอย่างไรคอยถ่ายรูป
ได้ได้ได้
โทรศัพท์ให้โทรศัพท์ให้
โอเค
กินคือแล้วนะ ถ่ายมันเก็บเอาไหนวะ
เอาเอาอื่นเออ
ถ่ายได้
พอนะหัวใจ
เออแล้วโอ้ยฝึกกันแน่นะตลอดเลย
พอนะหัวใจ
เกือบไหลฟอง
นายอยากไปเล่นลูก
พอนี่แบบใหญ่
น้ำน้ำมือ
ใหญ่ค่ะบอกว่าแม่ค่ะ
งั้นไปก่อนนะครับถ้าถ้าไม่ถึงขั้นว่าจะต้องมัดสี่ขาก็อันนี้เก็บไว้ใช้หรือว่าแบ่งคนอื่นไปก่อนเลย
ครับ
แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องหล่อปูนสี่จุดเลยแล้วก็
เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่า
แต่ว่าอันนั้นคือไม้แข็ง เราอย่าเพิ่งเดินไปทางนั้นก็ได้ประคองไปให้ได้อีกสองอาทิตย์อ่ะ
ตัว
หนูคาดหวังอย่างเดียวเลยถ้ามันทำจนถึงจุดที่เขาคลางแล้วก็บีบนมตัวเองบีบไปบีบมาแบบไม่สบายละก็ปล่อยปล่อยลูกเข้าเลยอันนี้จะชนะละ ต้องชนะเขาแล้ว
ครับ
จะวิ่ง เฝน อันจะปี วี มันรักจัง ฟองเต็มกลอย
แล้วนะครับแม่
จ้าจ้า
ครับผมสู้ๆนะครับครับผม
เปิดน้อง
ดูว่าน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โชคดีจ้าโชคดีจ้า
ละปู ก็ละปู
ตัว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ตัวนี้ก็อีกทีนึง ฮะ
แม่
Sama. Wih, ini gue yang tadi orang
อืม พระแม่กระเจ้า แต่แม่บอกว่าห้ามแย่งสักปะพี่อ่ะ อืม มันแย่ง
Tahu apa macam.